ตอนนี้เราอยู่กันในเกม The Quarry คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่ตอนจบของ chapter ที่ 8 ที่กลุ่มของไรอันกับรอล่าเดินทางมาถึงบ้านแฮกเกตแต่รอล่าถูกจับตัวไป ส่วนไรอันกำลังถูกบ๊อบบี้ตามล่า ขณะที่กลุ่มของเคทลินกับดีแลนต้องไปสู่สารรถเพื่อหาอะไหล่มาซ่อมรถที่เจคอบทำพังเอาไว้ ใน chapter ที่ 9 จะเป็นการเล่าเรื่องของรอล่าต่อ เธอต้องเผชิญหน้ากับเจเดเดียและคอนสแตนซ์พ่อแม่ของทราวิส คริส และบ๊อบบี้ แต่ชื่อตัวละครชักจะเยอะไปแล้วครับ ผมเลยจะเรียกเป็นคนพ่อคนแม่แทนละกันจะได้ไม่สับสน แฮกเก็ตคนแม่จะเข้ามาแย่งปืนของรอล่า หากเรากด Quick Time Event นี้ผ่าน ปืนจะลั่นถูกคนแม่ตายทันที แฮกเก็ตคนพ่อเลยไม่สนใจเรื่องที่จะไม่ฆ่าคนแล้ว และคิดจะฆ่ารอล่า แต่ถึงคนแม่จะไม่ตาย คนพ่อก็จะตามล่ารอล่าอยู่ดี บ๊อบบี้ที่เพิ่งจับไรอันกลับมาได้ก็จะตามล่ารอล่าด้วยเช่นกัน เขาเลยเอามีดในมือเสียบเข้าลำตัวของไรอัน แต่ไรอันก็ใช้ช่องส่งของหนีไปได้ เลยกลายเป็นแฮกเก็ตคนพ่อไปไล่ตามรอล่า ส่วนบ๊อบบี้ไปไล่ตามไรอัน ตรงนี้จะมี Quick Time Event มากมาย แต่ไม่ว่าจะกดพลาดแค่ไหน ทั้งรอล่าและไรอันจะไม่มีทางตายครับ แต่ Quick Time Event พวกนี้จะส่งผลกับความตายของครอบครัวแฮกเก็ตต่างหาก ด้านรอล่าระหว่างทางจะพบกะโหลกหมีถูกติดผนังอยู่ ทำให้ได้รู้ว่าแถวนี้มันมีหมีจริงๆด้วย และสามารถฆ่าแฮกเก็ตคนพ่อได้ในการต่อสู้ ซึ่งในการต่อสู้นี้รอล่าจะทำลายตู้ไฟที่อยู่ข้างๆ ทำให้ประตูกรงทั้งหมดเปิดออก หากว่าเจคอบไม่ได้ติดเชื้อ เขาจะถูกนิกฆ่าตาย แต่ถ้าเจคอบติดเชื้ออยู่แล้ว ทั้งคู่ก็จะหนีออกมาด้วยกันครับ ส่วนจุดสำคัญของไรอันจะเป็นมีดที่บ๊อบบี้แทงเอาไว้ หลังจากวิ่งหนีกันอยู่พักหนึ่งบ๊อบบี้จะไล่ตามไรอันทัน ซึ่งเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะดึงมีดออกมาแทงบ๊อบบี้หรือเปล่า หากเราแทงบ๊อบบี้กับแฮกเก็ตทั้งคนพ่อและคนแม่จะตายในอนาคต หลังจากไล่บ๊อบบี้ไปได้ ไม่ว่าจะเพราะไรอันเอามีดแทง หรือว่าลอล่าตามมาช่วย ไรอันจะกำลังใกล้ตายเพราะเสียเลือด
Wait.
ลอล่าเลยได้ไอเดียขึ้นมาว่าหากเธอกัดไรอันคำสาปมนุษย์หมาป่าจะช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แล้วค่อยไปแก้คำสาปด้วยการฆ่าคริสกันทีหลัง
Maybe it will.
หากว่าไม่กัดไรอันจะตายในอนาคตครับ
Ryan.
แล้วภาพจะตัดมาที่กลุ่มของเคทลินกับดีแลน
Yeah. She did say she had a book.
ทั้งคู่เดินทางมาสู่สามรถ
Maybe he tuned that
หากว่าดีแลนไม่ได้มือขาดก็จะเหลือเรื่องเดียวที่
Probably.
คู่นี้สามารถคุยกันได้
Probably thinking that's how he can
นั่นคือเรื่องของไรอัน
sneak off and do all dirty work stairway while he works on his abs.
ทั้งคู่คิดตรงกันว่าไรอันชอบลอล่าแม้ว่าเธอจะมีแฟนแล้วก็ตาม
A
และแซวกันว่าสเปคของไรอันน่าจะเป็นสาว มั่น
Now that he's off on a daring adventure with Miss Mysterious.
กล้า หาญปิดตาข้างหนึ่ง สงสัยจะชอบโจรสลัด
How do you compete with Robert?
แล้วทั้งคู่จะเริ่มมองหาอะไหล่รถที่ยัง พอใช้ได้
I actually used to be
จนมาเจอรถยนต์สภาพดีคัน
pretty, pretty good at the climbing when I
หนึ่งที่ถูกแม่เหล็กของเครนดูดเอาไว้ ดีแลนเลยรับหน้าที่ขึ้นไปบังคับเครนให้วางรถลงกับพื้น แต่ระหว่างที่เคทลินกำลังค้นข้างในรถ ดีแลนจะเห็นว่ามนุษย์หมาป่ากำลังใกล้เข้ามา เลยยกรถที่เคทลินอยู่ข้างในขึ้น แต่มนุษย์หมาป่าก็ยังก่อรถขึ้นมาได้อยู่ดี ตรงนี้เราจะมี2ทางเลือก ทางที่ 1 คือพยายามเหวี่ยงรถให้มนุษย์หมาป่าหล่นลงไป แต่จะกลายเป็นเคทลินที่หล่นลงยางรถยนต์อย่างปลอดภัยแทน และทางที่ 2 คือบีบแตรเพื่อใช้เสียงไล่มัน แต่ทางนี้จะทำให้มนุษย์หมาป่าหันมาเล่นงานดีแลนแทน เขาเลยจะต้องสู้ด้วยเครื่องพ่นไฟที่วางอยู่ใกล้ๆ หากกด Quick Time Event ตรงนี้พลาดดีแลนจะตายเลยครับ แต่เคทลินจะหนีไปได้แน่นอน แต่ถ้าดีแลนติดเชื้อมาก่อน มนุษย์หมาป่าจะถอยไปเอง และกลับไปเล่นงานเคทลินที่โดดหนีลงยางรถยนต์ไป ซึ่งเป็นหน้าที่ของดีแลนที่ต้องปล่อยรถลงมาทับมนุษย์หมาป่าเพื่อช่วยเคทลินให้ได้ หากไม่ทันเคทลินจะโดนกัด แต่สุดท้ายดีแลนก็จะช่วยเธอได้อยู่ดี ทั้งคู่เลยตัดสินใจจะถอยกลับไปที่อาคารหลัก แต่หากว่าก่อนหน้านี้ดีแลนถูกเอมม่าฆ่าตายไปแล้ว เคทลินจะมาสู่สามรถตามลำพัง และต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่มนุษย์หมาป่าก็ยังโจมตีเหมือนเดิม การต่อสู้เลยจะต่างออกไป เพราะไม่มีดีแลนคอยช่วย Quick Time Event ช่วงนี้เคทลินจะตายได้หลายแบบครับ แต่หากไม่กดพลาดสุดท้ายเธอจะดึงแท่งเหล็กลงมาทำให้ตู้คอนเทนเนอร์หล่นลงมาทับมนุษย์หมาป่าและหนีกลับอาคารหลักได้สำเร็จ และภาพจะตัดมาที่ฝั่งแอบบี้กับเอมม่าพวกเธอจะเริ่มสำรวจห้องใต้ดินจนพบกระสุนเงินตกอยู่ใกล้กับตู้ไฟที่มีฟิวส์บางตัวหายไปทำให้เรารู้ว่าคนที่ตัดไฟและโทรศัพท์คือกลุ่มนายพรานไม่ใช่หมี ซึ่งก็แง่แหละครับมันต้องไม่ใช่หมีอยู่แล้ว จากนั้นแอบบี้จะเจอบันไดลิงที่สามารถพาขึ้นไปห้องทำงานของคริสได้ ทั้งสองคนเลยปีนขึ้นไป แต่หากก่อนหน้านี้เอมม่าโดนกัดตอนที่วิ่งในป่า เธอจะมาแสดงอาการและแปลงร่างที่นี่ ตรงนี้จะเกิดเหตุการณ์ได้3รูปแบบ แบบที่1แอบบี้วิ่งหนีไปทางประตูที่เธอเข้ามา หากวิ่งไปทางนั้นแอบบี้จะตายครับ แบบที่2แอบบี้รีบปีนขึ้นบันไดลิง หากก่อนหน้านี้ดีแลนเคยปีนบันไดลงมาจะทำให้มีซี่บันไดหลวมอยู่1ขั้น ถ้ากด Quick Time Event พลาดแอบบี้ก็จะตาย และแบบที่3ถ้ากด Quick Time Event ไม่พลาดแอบบี้ก็รอดอยู่ดี การที่ดีแลนจะปีนบันไดลงมาหรือเปล่าในช่วงต้นเกมหรือไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ครับ นอกจากนี้ในฉากนี้เรายังสามารถเก็บไพ่เฮโลเฟนหรือไพ่สังฆราชได้ ซึ่งตอนจบ chapter เราจะได้เห็นเหตุการณ์เมื่อ 6 ปีก่อนที่เอลิซาคุณยายที่ทำนายไพ่ให้เรามาตลอดพบว่าคณะละครสัตว์ของเธอกำลังไฟไหม้และไซรัสลูกชายของเธอหายไปจากกรง หากเรากด Quick Time Event ผ่านเธอจะพบว่าศพที่ถูกไฟคลอกตายอยู่หน้ากรงคือแหงในอำเภอคนก่อน เธอเลยเอาเลือดทาหน้าแล้วออกตามหาไซรัสแต่เธอก็ถูกไฟไหม้ตายอยู่ดี แต่หากกด Quick Time Event พลาดคุณยายจะโดนเหล็กที่กระเด็นมาเสียบทะลุลำตัว ซึ่งเธอจะบอกว่าเธอจะรอไซรัสอยู่ที่นี่ แต่ก็ไม่ได้ต่างกันครับ เพราะเรื่องมันเกิดมานานแล้ว ยังไงยายก็ตายในเหตุการณ์ไฟไหม้ตามที่ปูมาตั้งแต่ต้นครับ จากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่ไรอันกับลอล่า ทั้งคู่หนีขึ้นมาที่ห้องใต้หลังคา และพบว่าคริสถูกล่ามอยู่ที่นั่น แต่โซ่กลับไม่แข็งแรงพอจะต้านพลังของมนุษย์หมาป่าได้ทำให้สุดท้ายพื้นก็รับน้ำหนักไม่ไหว แล้วทั้ง3คนก็ตกลงไปชั้นล่าง เป็นความซวยของบ๊อบบี้ที่คริสตกลงมาตรงที่เขาอยู่พอดีทำให้ทั้งคู่ต้องต่อสู้กัน ซึ่งบ๊อบบี้จะพยายามยื้อคริสเอาไว้ทำให้พ่อแม่หนีไปได้ ส่วนตัวเขาจะถูกซัดจนสลบไป แต่หากก่อนหน้านี้ไรอันใช้มีดแทงบ๊อบบี้เขาจะสู้แรงคริสไม่ไหวทำให้บ๊อบบี้ถูกฆ่าตาย และพ่อแม่แฮกเกตก็ตายด้วยเช่นกัน ด้านรอล่าก็ถึงขีดจำกัดและพุ่งเข้าโจมตีทราวิสที่อยู่ใกล้ๆ ระหว่างนี้ไรอันจะต้องเลือกว่าจะยิงคริสหรือไม่ยิง หากไม่ยิงทุกคนจะตายหมดมีแค่คริสเท่านั้นที่รอด แต่หากไรอันยิงคริส ลอร่ากับไรอันจะพ้นจากคำสาปและเลิกโจมตีทราวิส ตรงนี้จะอธิบายยากหน่อย ผมเลยจะขอแบ่งเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ แบบที่ 1 หากว่าก่อนหน้านี้ลอร่าเคยยิงทราวิส เขาจะแก้แค้นด้วยการใช้เศษกระจกเงินแทงเธอจนตาย แม้ว่าลอร่าจะไม่ได้ติดคำสาปแล้วก็ตาม ทำให้เหลือแค่ทราวิสกับไรอัน แต่ทั้งคู่จะแย่งปืนกันต่อ ใครแพ้คนนั้นตายครับ แต่หากไรอันยิงทราวิสและบ๊อบบี้ยังไม่ตาย บ๊อบบี้ก็จะลุกขึ้นมาฆ่าไรอันอยู่ดี แบบที่ 2 ลอร่าไม่เคยยิงทราวิส แต่ก่อนหน้านี้ลอร่าไม่ได้กัดไรอัน ไรอันจะมาเสียเลือดตายในฉากนี้ ทราวิสจึงตัดสินใจจะจับกุมลอร่า ทั้งคู่เลยแย่งปืนกัน หากว่าลอร่าไม่ยิงทราวิส เธอจะถูกจับไปขังในกรงไฟฟ้าชั้นใต้ดิน แบบที่ 3 ไรอันตายเพราะเสียเลือด แต่ลอร่าแย่งปืนและฆ่าทราวิสได้ เธอจะกลับไปหาแม็กซ์บนเกาะและจบอย่าง happy กัน 2 คน และแบบที่ 4 รอดหมดทั้ง 3 คน ลอร่าไม่เคยยิงทราวิส ทราวิสก็เลยไม่ได้แทงลอร่า และไรอันก็ไม่เสียเลือดตายเพราะได้พลังของมนุษย์หมาป่าช่วยเอาไว้ ทราวิสจะบอกว่าการฆ่าคริสไม่ได้ทำให้เรื่องนี้จบลง เพราะตัวต้นเรื่องคือหมาป่าขาวไซรัสที่กัดเคเลบลูกชายของคริส แล้วเคเลบค่อยมากัดคริสกับเคลี่ต่อ คริสก็แค่พยายามปกป้องลูกของเขาเท่านั้น แต่ไซรัสหายตัวไปเมื่อ 6 ปีก่อน และบ้านแฮกเก็ตก็ออกตามล่าเขาทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง แต่ก็ยังหาไม่เจอ พอได้ยินว่าไซรัสเป็นหมาป่าสีขาว ไรอันก็คิดขึ้นมาได้ว่ามันน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่อาคารวิทยุ และคาดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่มาขวางหน้ารถของลอร่าและแม็กซ์เมื่อ 2 เดือนก่อน ทั้ง 3 คนเลยขับรถกลับไปจุดที่รถของลอร่าเคยแหกโค้งก่อนหน้านี้ จากนั้นภาพจะตัดมาที่แม็กซ์ เมื่อคริสตายไปแล้วคำสาปของแม็กซ์ก็หายไปด้วย เขาจึงกลับไปที่หอคอยกลางเกาะเพื่อหาเสื้อผ้าใส่ แต่คงเพราะเอมม่าเอาชุดผู้ชายไปใส่แล้ว แม็กซ์เลยเจอแต่ชุดผู้หญิงที่น่าจะเป็นของลอร่า เพราะมันดูเข้ากับสีหมวกที่เธอใส่มาตั้งแต่แรก จะบอกว่าเป็นชุดของทราวิสมันก็จะแปลกๆนะครับ ตรงนี้แม็กซ์จะต้องเลือกว่าจะว่ายน้ำข้ามไปหาลอร่า หรือว่าจะรออยู่บนเกาะ ถ้าเลือกออกมาจากเกาะ แม็กซ์จะถูกมนุษย์หมาป่าฆ่าตายทันทีที่ขึ้นฝั่งครับ และภาพจะตัดมาที่เคทลินกับดีแลน ทั้งคู่จะกลับมาถึงอาคารหลักและเตรียมรับการโจมตี ซึ่งคนที่มาตามล่าพวกเขาก็คือเคเลบ คนเดียวกันกับที่เจอที่สุสานรถ เป็นจุดที่ทั้งคู่สามารถตายได้หลายแบบอีกเช่นกัน เพราะนี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้วครับ ระหว่างที่วิ่งหนี แอบบี้กับเอมม่าจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านกล้องที่คริสติดเอาไว้ และส่งกระสุนเงินที่เธอเจอในห้องใต้ดินให้เคทลินผ่านทางช่องใต้ประตู ทำให้เคทลินสามารถฆ่ามนุษย์หมาป่าได้2ทางครับ ทางที่ 1 คือใช้กระสุนเงินที่แอบบี้ให้มา และทางที่ 2 คือหากตอนต้นเกมแอบบี้เก็บตุ๊กตาในห้องพักมาด้วย เคทลินจะสามารถใช้มันล่อมนุษย์หมาป่าเข้าไปในห้องแช่เย็นแล้วขังมันไว้ในนั้นได้ แต่หากทั้งเคทลินและดีแลนติดเชื้อมาก่อน ฉากนี้มนุษย์หมาป่าจะไม่ฆ่าคนที่ติดเชื้อครับ นี่จึงเป็น 2 ตัวละครที่ติดเชื้อแล้วเกิดผลดีมากกว่าผลเสียครับ ระหว่างเนื้อเรื่องของเคทลินจะมีการตัดภาพมาที่เจคอบสั้นๆ มีเหตุการณ์ที่เกิดได้ 6 รูปแบบ แบบที่ 1 หากว่าก่อนหน้านี้เจคอบติดเชื้อ เขาจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า แบบที่ 2 หากว่าก่อนหน้านี้เจคอบไม่ได้ติดเชื้อ เขาจะร้องไห้ตัดพ้อว่าเขาแค่ทำไปเพราะอยากมีเวลาอยู่กับเอมม่าต่ออีกหนึ่งคืนเท่านั้น แบบที่ 3 หากเจคอบไม่ได้ติดเชื้อ แล้วไรอันไม่ได้ยิงคริส คริสจะมาตามล่าเจคอบ หากกด Quick Time Event พลาด เจคอบจะติดกับดักเชือกและโดนคริสฆ่าตาย แต่หากกดไม่พลาด คริสจะเป็นฝ่ายติดกับดักทำให้เจคอบรอดมาได้ แบบที่ 4 เจคอบติดเชื้อ ส่วนเอมม่าโดนกัดตอนที่อยู่บนเกาะ แล้วเคทลินไม่ได้ใช้กระสุนเงินกับเธอ แต่ไรอันฆ่าคริสไปแล้วทำให้เอมม่าพ้นคำสาป เธอจะมาเจอกับเจคอบในป่า แต่เจคอบจะกลายร่างแล้วฆ่าเธอ แบบที่ 5 เหมือนเมื่อกี้เลยครับ แต่เจคอบเจอกำไลเงินของเอมม่าตอนต้นเกม ก่อนจะแปลงร่างเจคอบจะโยนกำไลทิ้งทำให้เอมม่าสามารถเก็บกำไลมาไล่เจคอบไปได้ และแบบที่ 6 เจคอบไม่ติดเชื้อ และเอมม่าพ้นจากคำสาปแล้ว เจคอบจะสารภาพว่าเขาพังรถเพราะอยากมีเวลาอยู่กับเอมม่า
You know when I realized you were seeing another
แต่เอมม่าจะ บอกให้เจคอบยอมรับการตัดสิน ใจของเธอ
This is exactly what I worried
และหวังว่าเจคอบจะมีชีวิตอยู่นาน พอเพื่อรับผิดชอบ
And I'm sorry, okay?
สิ่งที่เขาทำลงไป
I didn't mean for any of this.
แล้วภาพจะตัดมาที่ฝั่งของรอล่า ไรอันจะปะติดปะต่อเรื่องราวได้ว่าเอลิซาคือคุณยายแห่งแฮงเก็ตวอลลี่ วิญญาณที่ยังวนเวียนอยู่ในป่า และลูกที่หายไปของเธอก็คือไซรัสนั่นเอง จากนั้นในทุกๆคืนพระจันทร์เต็มดวง ครอบครัวแฮกเกตจะออกตามล่าไซรัส นี่จึงเป็นโอกาสที่ทราวิสจะจบเรื่องนี้ ก่อนที่ไซรัสจะหนีหายไปอีก
Silas the wolf.
แต่อยู่ๆไซรัสก็โจมตีรถของพวกเธอ ตรงนี้เราจะเลือกอะไรก็ได้ครับ แต่ถ้ากด Quick Time Event พลาด ทราวิสจะตายทำให้รถคว่ำแต่รอล่าจะยังสามารถฆ่าไซรัสเพื่อทำลายคำสาปได้อยู่ เพียงแต่เรื่องนี้จะจบไม่สวยนัก เพราะทุกคนในรถจะตายกันหมด แต่หากว่าทุกคนรอดจากการโจมตีมาได้ ไซรัสจะถูกรถทับก่อนที่จะวิ่งหนีไป กลุ่มของลอล่าเลยต้องลงจากรถเพื่อไปตามล่ากันต่อ แต่ทราวิสรู้ว่าลอล่ายังคงไม่พอใจที่เขาเคยขังเธอ เขาเลยยื่นปืนให้ลอล่า บอกว่าถ้าอยากจะยิงก็ยิงเขาก่อนเลย แต่ตรงนี้ไม่มีตัวเลือกครับ ลอล่าจะไม่ยิงทราวิสแน่นอน
Normally,
แล้วทรา วิสจะเตือนทุกคนว่าปกติแล้วก่อนออกล่า
I have werewolf's blood to cover
พวกเขาจะทาเลือดมนุษย์หมาป่าเพื่อกลบกลิ่น แต่ตอนนี้พวกเขาไม่มี งานนี้จึงมีความเสี่ยงมาก หากว่าก่อนหน้านี้ไรอันเลือกยิงบ๊อบบี้เพื่อช่วยนิกเขาจะได้ขวดเลือดมา แต่มันจะพอสำหรับคนเดียวเท่านั้น ไรอันเลยยกขวดเลือดให้ลอล่า เราเลยต้องเลือกว่าจะให้ไรอันหรือลอร่าได้ทาเลือด
Not for the boys.
ซึ่งจะมีผลหากว่าโดนไซรัสโจมตี
Oh, I can't.
แล้วทุกคนก็จะเข้าไปในป่าด้วยกัน แล้วลอร่าจะจำได้ว่าตอนที่เธอเข้ามาในป่านี้ครั้งแรก เธอได้ยินเสียงหญิงชรากระซิบชื่อไซรัส
The woman
ซึ่งทราวิสคิดว่านั่นน่าจะเป็นเสียงของเอลิซาวอลเลสแม่ของไซรัส เธอเป็นเจ้าของคณะละครสัตว์เคลื่อนที่ที่ชื่อฮาลัมสกาลัม
Through Hackett's Quarry.
เมื่อ 6 ปีก่อนเธอมาที่นี่และขังลูกชายเอาไว้ในกรง และให้ชื่อในการแสดงกับเขาว่าไซรัสเด็กหมาป่า
We've been looking for Silas ever since.
พอเห็นว่าไซรัสถูกขังไว้ในกรง
How did the fire start?
เคลลี่ลูกสาวของคริสก็รู้สึกสงสาร เธอเลยขอให้เคเลบจุดไฟเพื่อดึงความสนใจ แล้วเธอจะไปปล่อยไซรัสออก
Really?
มา
Lighting stuff now?
แต่ไฟกลับลามไปทั่วจนทั้งตัวเอลิซาและคณะของเธอตายกันหมด
Off my knees.
เคลลี่ช่วยไซรัสออกมาได้จริง แต่เคเลบถูกไซรัสกัด ตระกูลแฮกเก็ตจึงตามล่าไซรัสมาตั้งแต่นั้น
Gentle souls to walk this.
พอคุยจบกลุ่มของลอล่าก็จะเดินทางกันต่อจนมาถึงรังของไซรัสที่กำลังบาดเจ็บ ตรงนี้จะมีแค่2ทางเลือกคือฆ่าไซรัสเพื่อจบเรื่องทั้งหมด หรือปล่อยไซรัสไปตามที่คุณยายต้องการ หากฆ่าไซรัสทุกอย่างก็จบครับ แต่หากไม่ฆ่าทราวิสจะพยายามแย่งปืน ซึ่งสุดท้ายไซรัสก็จะลุกขึ้นมาฆ่าทุกคนที่ไม่ได้ทาเลือดอยู่ดี หรือเราจะเลือกฆ่าทั้งทราวิสและไซรัสก็ได้ครับ นี่เป็นฉากสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่หน้าสรุปผล ซึ่งในคลิปต่อไปผมจะเอาเส้นทางที่ผมคิดว่าดีที่สุดมากางให้ดู พร้อมกับฉากจบที่ได้ เผื่อว่าใครอยากจะเล่นตามนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ